แบมแบม แบมแบม เจียมเจียม เกมมาก
เดินดูร้านไหนขายผักบุ้งถูกๆดูนะ
ไข่กำใหญ่ๆหน่อย
ร้านไหนขายแพงก็ไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
ถามเขาก่อนเลยแบบเนี้ย ครึ่งไม้
ค่ะโอเค พอพอ
ผักบุ้ง
อืม
เอ่อผักบุ้งเนี่ยถามเขาโลเท่าไหร่ถ้าโล หนึ่งโลมีกี่ขีด
สิบขีดนะคะ
ฮะ
สิบขีดใช่ไหมคะ
ก็ตก หนึ่งโลมีสิบขีด
อืม
โลละร้อยเนี่ยตกขีดละกี่บาท
โลละร้อยขีดละสิบบาทอะฮะ
เออขีดละสิบบาทแล้วทีนี้เนี่ย พี่ไมค์ก็ลองถามเขาไงถ้าสมมติโลละเจ็ดสิบ ปุ๊บครึ่งโลก็สามสิบห้าบาทครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ใช่ป่ะสามสิบห้าบาทนี่ก็คือห้าขีดก็ครึ่งโลห้าขีดอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ลองดู เอ่อ ร้านไหนแบบกำเล็กๆอย่างเงี้ยผักบุ้งอ่ะสามกำยี่ห้ามีไหมตอนเนี้ย
อืม อ่ะก็เล็กๆมีกำเล็กๆก็มี
ยังมีอยู่ป่ะสามกำยี่ห้า
มี อืมอืม
ก็ลองดูว่าพอตอนรวมกันเนี่ยแล้วลองถามเออพี่ลองชั่งให้หนูหน่อยดิสามกรัมยี่ห้าเนี่ยขีดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออโอเคฮะ
หนักมันหนักครึ่งโลไหมเนี่ยอย่างเงี้ยหรือถามเขาโลเท่าไหร่
อ๋อ โอเคฮะ
นึกออกไหม
อืม แล้วถ้าถ้าถ้ามันไม่แพงก็ซื้อครึ่งโลมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อะไรนะจ๊ะ
ให้ซื้อมาครึ่งโลหรือว่าซื้อสามกรัมยี่ห้า
เออถ้ามันไม่แพงก็ซื้อมาครึ่งโลสามสิบห้าบาทสามสิบบาทเลยแบบเนี้ย
อืม
พอว่า
แล้วถ้ามันโลมันแปดสิบอย่างเงี้ยก็ไม่เอาแล้ว
ครึ่งโลสี่สิบบาทสามซื้อสามกรัมยี่ห้ามา
แพงแล้วอ่ะ โอเคฮะถ้าครึ่งโลแปดสิบขึ้นไป
ซื้อเยอะอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
ไก่โลหนึ่งแล้วน้ำจิ้มสุกี้ ผักบุ้งไข่แล้วก็วุ้นเส้น
นี่ก็หลายบาทแล้วไม่เอาละ
อะไร
นี่ก็หลายบาทแล้วไม่ต้องละ
เออมาเร็วๆกันแล้วนี่ไปก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วจะได้ไอ้นี่
ฮะ
ไม่เย็นมาก